กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สองคืนติดเลยนะครับ แล้วก็ติดอกติดใจด้วยนะครับ เมื่อคืน โอ้โหถล่มทลายนะฮะ ก็อย่างที่ถ่ายสลิปส่งให้ดูนั่นแหละครับ ยาวยืดเลยนะครับผม <laughs> ยาวยืดเลยนะครับ กราบขอบพระคุณจากใจจริงอย่างสูงเลย เมื่อคืน ยี่สิบ กว่าองค์เกือบ สามสิบ องค์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ได้นับ <laughs> เอฟ ซี เหลืออยู่แค่สามองค์ <laughs> เหลือแค่สามรายการนะฮะ สองพันแถมสองแถมหนึ่งนะ โปรโมชั่นพิเศษนะ ก็บอกแล้วว่ามีแต่เท่าทุนกับขาดทุนไม่มีนะฮะกำไรนะครับผม ไม่มีเท่าทุนหรอกครับ ขาดทุนทุกรายการนะเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมนี่นะ เหลือเนี่ยเหลือสามองค์นะ องค์นี้ องค์นี้นะ อันนี้เอาออกจากนอกเฟรมไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะซ้ำบ่อยเกินไปนะครับผม แล้วก็ตะกรุด ตะกรุดเนื่องจากคนถามเยอะก็เลย <laughs> เอาลงนะ เอฟ ซี ก็ยังเท่าเดิมนะ สองพัน นะ สองพัน นะครับผม แต่ไม่แถมนะ แต่ก็มาคุยกันได้ <laughs> หลังไมค์แถมของคลิปเก่าได้นะครับผม มาวางประดับนะ ประดับสวยงามนะฮะ สี่ก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ วันนี้ก็ไปเดิน ตลาดพระเครื่องบ้านๆนะ ตลาดตะกวนเซ็นเตอร์นะ อยู่ติดถนนเส้นหลักสายเอเชียนะครับ เอฟ ซี นะ เอ่อ ที่ว่าพี่ไผ่โพธิ์ทะเลนะ ที่ผมเคยไปสัมภาษณ์นั่นแหละ ตลาดตะกวนเซ็นเตอร์นะ เดี๋ยวนี้ก็คึกคักนะครับ เปิดนัดทุกวันศุกร์นะครับผม ใครอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผม วางฟรีนะ ช่วงนี้วางฟรีแล้วก็มีแจกตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ ก็ประกาศช่วย เขาประชาสัมพันธ์เลยนะฮะ พี่ไผ่โพธิ์ทะเลจัดงานประกวดพระเครื่องนะครับผม จัดงานประกวดพระเครื่องที่เนี่ยตลาดตะกวนเซ็นเตอร์เนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับผม ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะ ก็ น่าจะครั้งที่ห้าแล้วนะฮะ งานประกวดพระเครื่องที่ตลาดตะกวนเซ็นเตอร์เนี่ยครั้งที่ห้าแล้วนะฮะ เขาก็จัดมาประจำเรียกว่าทุกปีนะ ปีละครั้งประมาณนี้นะ แล้วก็มีหยุดไปช่วงโควิดนะครับผม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะฮะ เอาพระมาส่งอะไรมากันได้นะครับผม อ่ะ มาดูกันวันนี้ มีพระติดรางวัลของเก่า ครั้งที่แล้วเนี่ยสี่องค์เนี่ยยังเหลือครบ <laughs> เหลือสององค์นะ วันนี้ผมไปซื้อมาอีกแล้วนะ ที่ตลาดตะกวนนะ ไปเจอพรรคพวกกันที่ว่าไปสามชุกมา อ่า เห็นสมเด็จนะ ฟอร์มสวยดีนะครับ สวยนะ ติดโบแดงมาด้วยนะ จากงานสามชุกนะ ก็แบ่งเข้ามานะครับ อันนี้เป็นของ อ่า คลิปก่อนนะ ที่คนมาถามแบบเยอะมากๆนะ แต่ต่อรองกันไม่โดนนะ ดิดดาร์เลยนะ ดิดดาร์นะครับผม <laughs> อ่ะ ดูวันนี้นะครับผม เอ่อ นี่นะ ก็ดูกันแล้วดูกันอีกนะ ก็ยังเปิดราคาเดิมแล้วกันนะฮะ สองพัน นะครับผม ก็มีใจก็ทักกันมาได้นะ ตะกรุดนะครับผม นะฮะ แล้วก็องค์นี้นะครับผม พิมพ์ขี้ตา อ่า ช่างชาวบ้านนะ เออ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างชาวบ้านไม่จำกัดนะครับผมนี่ฮะ วันนั้นผมเปิดเท่าไหร่อ่ะ เปิด หกพันหรือเจ็ดพันจำไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ เพราะซื้อมาแบบค่อนข้างแพง รวมๆกันนะครับผม อืม นะ เป็นอะไรที่ว่าปึกมากๆเลยนะ นี่ เสียดายสุดเลย จะต้องแบบว่าเจ็บช้ำน้ำใจอีกแล้ว <laughs> เอ้ยช้ำใจเลยเดี๋ยวดูเนื้อหาดิ เอฟ ซี นะพิมพ์อาจจะดูปุ๊กลุกไปแบบอาจจะดูไม่ค่อยสวยอะพูดตรงๆนะก็เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่คือเขาได้ตรงเนื้อหาความเก่าความเป็นพระแท้ดูง่ายไงแล้วก็เขาติดโบแดงมาด้วยนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่นะฮะโอ้โหสุดๆเลยนะ อ่ะวันนี้ตัดใจนะเปิด สี่พัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะคือเข้าเนื้อบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรละมีใจกันเท่าไหร่ก็สวนกันมานะครับ เอฟ ซี นะคุยกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะอีกหนึ่งองค์นะครับผมนี่นะฮะพี่สองนะครับผมเหรียญหลวงปู่ศุขเหรียญพระพุทธเจ้าหลังอกเรานะห่วงเชื่อมหมูเชื่อมห่วงเชื่อมนะนี่นะเนี่ยนะฮะดูแล้วก็ดูกันอีกนะฮะอ่ะสภาพอย่างนี้นะอ่ะ สี่พันเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะผมไม่ชอบแบบช่วงหลังผมแบบถือนานแล้วก็เหนื่อยรอเวลาแบบนานๆเอาแบบคือถ้าไม่ขาดทุนอะบวกกำไรนิดหน่อยอะขายละนะครับ เอฟ ซี นะฮะว่าเดี๋ยวจะต้องไปอินบุรีเสาร์อาทิตย์เนี้ยหาของใหม่นะครับ เอฟ ซี นะหาของใหม่มาขายนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งได้มาสดร้อนวันนี้นะครับแบ่งอาจารย์เปียกมานะครับอาจารย์เปียกบึงรางที่ว่าเคยสัมภาษณ์อะไรอะสมเด็จไม่เสร็จทุกรายอะนะครับ เอฟ ซี นี่นะฐานแซมนะวัดระฆังนะครับผมโอ้โหห่วงมากเลยเนี่ยผมเห็นเขาไปบี้กันอยู่นะเปิดกันอยู่หลักหมื่นเลยนะเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะ <laughs> หลอกพรรคพวกมานะ <laughs> เออนะครับผมเอาของแรกของอะไรมานะครับผมนี่นะนี่ทั้งแรกของทั้งโปะตังนะฮะนี่ฮะฐานแซมนะดูเลยนะฮะอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับ เอฟ ซี ตามรูปเลยนะครับผมจากงานสามชุกนี่ขอบนี่เหมือนเขาฝนเข้ากรอบหรือยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยมีรอยเหมือนฝนนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยมีรอยเหมือนเหมือนฝนเหมือนเนี่ยแต่งนะเนี่ยนะครับเออนะถึงความคลาสสิกเลยนะครับผมเท่าไหร่ดี อ่ะเปิด สี่พัน เหมือนกันอ่ะ เอฟ ซี นะครับเอา สี่พัน ทั้งหมดเลยนะ มีราคาก็ว่ากันไป นะครับ เอฟ ซี ดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะดูให้ชอบก่อนนะ ค่อยตัดสินใจนะค่อยคุยกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พรุ่งนี้ยังไม่รู้นะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีนะพรุ่งนี้เพราะทำสองคืนติดแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะจะหยุดนะเพราะว่า ดูก่อนนะครับ เอฟ ซี ถ้ามีก็คือมีแหละส่งคลิปให้นะถ้าเงียบๆไปก็คือนั่นแหละครับผมนะฮะ ถัดมานะครับอืมนี่ซุ้มกอ ได้ที่ตลาดตะโคนเมื่อเช้านี้นะครับผมนี่ นะฮะ อืม นี่ฮะคาบปงคาบกรุนะ คาบเบ้าเดิมๆเลยไม่ใช่คาบเบ้านะคาบกรุดิ นะ คาบเบ้าแหมคุยแบบ แต่พระเนื้อรูปหล่อจนจนนั่นฮะ พูดถึงคาบคาบนั่นเฉยเลยนะฮะ นี่ นี่ นี่นะฮะ น่ารักนะสุดยอดเลยที่สุดของความน่ารักเลยนะครับผม นี่นะฮะ ถัดมาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่นะครับผมเพิ่งลงเป็นครั้งแรกนะครับแต่นี่ดูหน้าตาอย่างกับแบบเขาเรียกว่า ในหนังสือเลยนะพิมพ์นิยมมือรองนะครับ เอฟ ซี นะพิมพ์นิยมมือรองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปรับไฟก่อนนี่นะ พิมพ์นิยมมือรองเหมือนดูหนังสือเลยนะครับพิมพ์นิยมมือรองเนื้อหาปึกสนิมแดงคลุมทั้งองค์นะฮะนี่ นะครับพิมพ์นิยมมือรองนะหน้าใหม่ของวงการเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะหน้าใหม่ของวงการ อีกแล้วครับท่านนะฮะ ที่สุดของความน่ารักเลยนะครับผม นี่ นะ ซื้อมาจาก จากควรนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยว ซุ้มกอเนี่ยเอา สองพัน นะพิมพ์นิยมก็เอา สองพัน เหมือนกันนี่นะอยากจะเปิดสัก สี่พัน นะ แต่เปิด สองพัน พอนะครับผมนี่นะ ได้มาจากตลาดตะควรนะครับผม ถัดมานะครับเป็นห้วยเขนพิมพ์หน้าหนู นะครับห้วยเขนพิมพ์หน้าหนูหน้าหนูพิมพ์เล็กอ่าอย่างนี้เรียกหน้าหนูพิมพ์เล็กนะครับนี่นะองค์ประกอบก็จะดูออกนะฮะนี่เนื้อเหลืองอมเขียวนะสนงสนิมแบบ ปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะครับปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับเนี่ยมีการแต่งข้างนะครับนี่นะ ห้วยเขนหน้าหนูนะครับผม นี่ อ่าเนี่ย หนึ่งความแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะพระฟอร์มนี้นี่ไม่ต้องอะไรกันมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ ใต้ฐานนะครับปึ้งนี่โอ้โหเป็นไงฮะ นี่ฮะ สนงสนิมความแห้งตะบงตะไบนะอย่างนี้ถือว่าพระแท้ดูง่ายสุดๆล่ะนะครับผม แต่ว่าเขาเป็นหน้าหนู นะครับผม อยู่ในมือใหญ่อาจจะสามสี่หมื่นนะครับผม ในมือผมก็เอาหลักพันพอนะครับผม เอาแบบขายกันเลยนะ เอฟ ซี เอาไวๆสามพันนะ เอาสามพันนี่นะครับ สามพันนะฮะ ถัดมานี่นะเขี้ยวงากระแกะนะงาแกะนะครับผม กว่าจะได้มานะอาจารย์เปียกนะครับผมดูเก่าไว้ก่อนนะครับผมนี่นะฮะหนึกนุ่มเลยนะครับผม ขาวนมข้นหวานนะฮะขาวอมเหลืองๆนะครับผมนี่นะ เป็นเกจิ ไหนก็ไม่รู้นะครับผม ก็เจ้าของบอกหลวงพ่อเดิมนะครับผมแต่ผมก็ ยืนยันไม่ได้หรอกครับ เอฟ ซี นะฮะเอาเป็นว่ารักชอบก็ว่ากันไปนะแต่เก่าเก่าไม่เก่าละครับผมเก่าแน่นอนละครับนี่ฮะศิลปะและใต้ฐานมีจานด้วยนะครับนี่ นะฮะ นะฮะ สิงงาแกะ นะครับนี่ เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีนะครับผม เปิด สามพันห้า แล้วกัน เอฟ ซี นะครับ สามพันห้า นะ อยากจะเปิดสัก ห้าพัน ก็เกรงใจนะเอา สามพันห้า พอนะครับผม สามพันห้า นะฮะ ถัดมาสุดท้ายท้ายสุดนะทีเด็ดสุดนะแบ่งอาจารย์หนุ่ม สองแควมานี่นะฮะ โอ้โหห่วงมากนะ แกเปิดหลักหมื่นนะอันนี้นะอยู่ในแผงแกเนี่ยนะหลวงปู่ศุขนะครับผม พิมพ์ประภามณฑล นะฮะพิมพ์รัศมีประภามณฑลนะ นี่ นะฮะมีรัศมีลางๆนะเป็นเนื้อออกสำริดนะหรือเนื้อขันลงหิน นั่นเองนะมองแวบๆนึกว่าตะกั่วตอนแรกผมนึกว่าตะกั่วนะแต่ดูจริงแล้วนำไปส่องเนี่ยคือเหมือนกับพายเงินคุมนะ โอ้โหเนื้ออย่างนี้แบบ จี๊ดจ๊าดสุดๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ฮะถือว่าเป็นอะไรที่ ในโดยส่วนตัวผมเนี่ยเจอพายอย่างนี้ก็คือแบบ ต้องแท้ไปเสพไม่ได้ล่ะเจอเก่าแล้วผิวธรรมชาติอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ความเก่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไปเสพความแท้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี นะอยู่ที่ใครจะมองละความเก่าอย่างนี้นะ สุดจี๊ดเลยนะครับผม หลวงปู่ศุขนะหล่อโบราณแบบ ได้ใจเลยอะนะสุดยอดเลยเนื้อแบบนี้นะ ทั้งความเก่าทั้งเนื้อหาแบบมันน่ารักน่าใช้น่าส่องมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะจี๊ดจ๊าดเลยนะครับผม อ่ะ ชอบก็ทักกันมาได้นะครับผมเอา สี่พัน นะหลวงปู่ศุของค์นี้นะเออ สี่พัน แล้วกันนะครับผม สุดๆอะ วันนี้ยอมรับว่า ชอบมากเลยปู่ศุข ชอบในรอบแบบ หลายๆองค์ที่ได้มาในช่วงเดือนสองเดือนนี้เลยนะฮะหลวงปู่ศุของค์นี้นะครับเนื้อหาแบบ นะ แกก็เพิ่งได้มาเหมือนก็ผมก็เพิ่งเห็นในแผงแกนะวันนี้นะครับผมแกไปวางที่ตลาดตะกวนนะก่อนที่แกจะขึ้นไปอินอินบุรีนะครับชอบมากนะฮะ เปิด สี่พัน นะครับ เอฟ ซี สุมกรที่เปิด สองพัน นะ อ่าสิงห์เปิด สามพันห้าร้อย อันนี้ห้วยเขน สามพัน พิมพ์นิยม สองพัน นะฮะอันนี้เราขบวนนี้ สี่พัน หมดเลยนะอันนี้ สองพัน นะครับผมนี่นะฮะ แจกแจงกันไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็ ขออภัยที่แบบอาจจะ น้ำเยอะหน่อยนะเนื้อไม่ค่อยนานกว่าจะเข้านั่นได้นะครับผมนะฮะ เพราะว่าก็ปลาบปลื้มใจเมื่อคืน เอฟ ซี ที่เรียกว่าสนับสนุนอุ่นดีนะเกือบเกือบหมดเลยนะครับพอมีโปรโมชั่นมาเนี่ยท่านที่ขอมาว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเนี่ยคือ ไม่ผิดหวังเลยท่านก็มาอุดหนุนกันตลอดนะครับผมพอมีราคาอย่างนี้มาก็ไม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ย พอเอาโปรโมชั่นให้แล้วก็เงียบกันไป แต่ถือว่าทุกคนคือแบบอ้าวพร้อมที่จะสนับสนุนนะฮะผมเข้าใจแหละเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มันก็ไม่ค่อยจะนั่นนะครับ เอฟ ซี ผมก็พยายามนะที่จะหาของดีราคาถูกมาให้กับ เอฟ ซี ได้แบบได้ส่องได้สะสมได้แบบนะ เพลินๆกันนะฮะได้ ดูกันทุกวันนะบางวันไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่าท่านมาดูแล้วผมไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> ครับผม กราบขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะจากใจจริงเลยนะครับ เอฟ ซี นะตื้นตันใจมากเลยนะเมื่อคืนถล่มทลายเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ขอเมื่อคืนแบบเมื่อคืนอีกได้เปล่านะ <laughs> ถล่มทลายเอาให้หมดเหมือนเมื่อคืนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เรียกว่ามีราคาในใจองค์ไหนอะไรยังไง คุยกันนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ขาดทุนนะขออะไรนิดหน่อยก็ จบการคุยกันได้นะไปต่อได้แล้วเรื่องเรื่องคือ เอฟ ซี ผมหลายๆท่านคือตอนนี้เปิดตู้แล้วนะเปิดแผงขายกันที่บ้านแล้วนะครับผมหลายๆท่านนะฮะบางคนก็บอกเนี่ยมีคนมาฟิตยังไม่ยอมขายเลยก็ขายไปมั่งนะเล่นพามันต้องขายนะ เอฟ ซี นะถึงจะสนุกนะเล่นพามันต้องขายนะครับผม แบบแบ่งปันพักพวกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นกันไปนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะพรุ่งนี้มีก็จะส่งให้แต่ไม่แน่ใจนะครับไม่รับปากนะครับผมแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ทำในวันอาทิตย์ทำแน่นอนนะครับทำแน่นอนนะครับ อ่าพรุ่งนี้ คืนนี้ผมต้องไปอินบุรีพรุ่งนี้เข้า งานโรงเรียนอินบุรีนะครับผมเพื่อไปหาของให้ เอฟ ซี นี่แหละนะครับพรุ่งนี้จะส่งของที่ไหนไม่รู้เลยนะครับเนี่ยต้องหาวิธีนะครับแต่คืนนี้ปิดเยอะนะฮะปิดหมดนะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่าแอดไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับเพิ่มเพิ่มเพื่อนที่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะหรือกดลิงก์นะแอดไลน์ที่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะถ้าท่านดูโทรศัพท์มือถือก็กดมาตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไว้ก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ